พะลัง
สาธุรับน้ำมนต์ลูกนะ อนุโมทนาบุญกันนั่นแหละ ใครจะทำบุญให้แม่เอาสตังค์ใส่ ใส่ใบโพแล้วถ้าใครไม่มีแบงค์ย่อย แลกแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแลกได้ นะ จ้า อนุโมทนาบุญจุดธูปบูชาพระพุทธ จุดเทียนบูชาพระธรรมดอกไม้หนึ่งกำใส่ถาดบูชาพระสงฆ์ ใบโพเงินใบโพทองปักไว้ เวลาปักใบโพให้เอ่ยชื่อให้แม่ นะ เวลาปักลงไปเอ่ยชื่อคุณแม่ของเรา นะ แม่พ่อแม่เราเป็นร่มโพใบใหญ่เป็นร่มไทรใบหนา ให้ลูก อยู่กับเราเนี่ยอยู่ไปนานๆจะพ่อแม่ก็ชื่นใจ นะ คนไหนไม่ทำบุญให้พ่อให้แม่ นะพ่อแม่อยู่ไม่ทำให้ไปทำให้ตอนตาย นะ เราก็ทำกันไอ้หนู นี่สองคนจ๋าใส่โลงศพได้เก้าบาทยี่สิบบาท บ้านหลังสุดท้ายนะ บ้านหลังสุดท้าย ของเรานี่คือโลงศพบ้านทรายทอง นะ เออนะ เคาะสามทีลูกจุติจุดตังอรหังจุตินะ ดีแล้วอนุโมทนาบุญนะกุศลศรัทธาเราได้สร้างเราได้ทำกันอ่ะช่วงนี้ ให้อาจารย์วิชาเอี่ยมสะอาด ทีมงานโฆษกเมืองสิงห์บุรี รุ่มแม่น้ำน้อย ลูกหลานปู่จันหนวดเขี้ยวได้มาช่วยกันในครั้งนี้ครับเรียนเชิญ
ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ นะ ท่านอาจารย์ทองอาบสุขสาร นะหัวหน้าทีมงานโฆษกเมืองสิงห์บุรี ครับ สาธุ สายทานแห่งศรัทธาที่หลั่งมาก็ด้วยใจ บังคับก็หาไม่มาด้วยใจที่เปี่ยมบุญ อานิสงส์อันยิ่งใหญ่เป็นปัจจัยคอยเกื้อหนุน โมทนาในผลบุญและขอบคุณในความดี ครับขอกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ประดิษฐานในเนื้อนาบุญ กราบขอกราบนมัสการ ท่านพระครูสุนทร พัฒนาลังการเจ้าอาวาสวัด โพแก้วนพคุณ และขอสุขสวัสดีกับบรรดาพี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันสุดท้ายนะเป็นวันสุดท้ายปลายบุญ ที่ทางวัดโพแก้วนพคุณนั้น จัดงาน รวมสี่วันสี่คืนนะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอาเชิญจากนะตรงนี้นะใส่ ทำบุญโลกาให้พี่น้องนั้น ได้มีโอกาสนะมาทำบุญปิดทอง นมัสการนะ และก็ได้มีโอกาสทำบุญนะในวันแม่ นะทำบุญให้กับคุณแม่นี่ถือ